มิ้นต์ ชาลิดา เคลื่อนไหวกลางไอจีใหม่ หลังเจอดราม่าไม่ขอโทษ เบลล่า ต้องบอกว่าล่าสุด มิ้นต์ ชาลิดา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีเพื่อนสนิท ใหม่ ดาวิกา หลังเจอดราม่าไม่ขอโทษ เบลล่า รานี กลายเป็นประเด็นใหญ่ เมื่อ ใหม่ ดาวิกา ก็ได้ให้ประกาศขอยุติทำรายการ หลังเจอดราม่าเมานางเอกตัวแม่แย่งซีน โดยเธอนั้นขอโทษที่ทำคอนเทนต์ไม่รอบคอบ จะหาคอนเทนต์อื่นทำแทน ก่อนเจอดราม่าอีกรอบ หลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยงอย่าง เบลล่า รานี และล่าสุด ใหม่ ดาวิกา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวจึ้งหลังเจอดราม่าขอโทษแก๊งนางเอกสี่ภาษามาลายูหรือภาษามาเลไม่ขอโทษ เบลล่า รานี โดยงานนี้เธอนั้นก็โพสต์ภาพลอยตัวเหนือดราม่าสะบัดผมแบบจึ้งๆท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย อีกทั้งงานนี้ มิ้นต์ ชาลิดา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีเพื่อนสนิท ใหม่ ดาวิกา หลังเจอดราม่าไม่ขอโทษ เบลล่า รานี โดยงานนี้ มิ้นต์ ชาลิดา ก็ได้แสดงความคิดเห็นลอยตัวเหนือดราม่าเป็นรูปอีโมหัวใจเท่านั้น